สวัสดีพี่น้องตอนเช้านะครับเลิกไปยางยางเถาะยาง
ยัง
เร็วๆเบี้ยงดาลุมนมาแล้วเร็วๆ
อ่ะเดิน
เออ
เขาจะไปตามล่า
มันตามล่าไผ
ฮะ
ตามล่า
คนกี่ตัว
ทำไมจะมาไม่ได้ล่ะ
น้องบอกมีคนบอกว่าจะเลี้ยงไอติมเราแต่ว่าเชิด
มาอยู่ใช่ไหมมาอยู่
เดี๋ยวดูให้เร็วๆมาฟิล์มฟิล์มเอากล้องไปเร็วๆ
น้องมาอยู่
เดี๋ยวสิเบิ้งทางให้มันก่อนพี่จัง
น้องมาอยู่
แล้วเขาจะไปรถบัสเหรอ
สู้คอเว้ย
คนจะตามจะพันแล้ว
สองพันว่าสองพันสี่สามพันหรอครับ
เอาสี่พันไปชั่วโมง
ฮะ
ชั่วโมงคนเบิ่ง
ชั่วโมงบ่ทันได้เดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เบิ่งให้มันเบิ่งอยู่ไหน
มงมุมตรงขวามัน
อ๋อ
นั่นเลย
ฝั่งขวานั่นเด้นั่นเด้กี่ตัวเนาะ
นั่นเลยเขาตามตัวเจอแล้ว
กี่ตัวเนาะ
นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้อนั่นเด้
จนรถไอติมเมื่อเพียงจนรถไอติมเมื่อมันเข้าทางใดวะ
นี่เด้เอาเดี๋ยวนักต้มตูน
ข้ามไปเลย ข้ามไปเลยพี่
เขาหันละโดดขามเขาหัวนั่นละ
ข้ามไปเรื่อย
อันนี้เขาทางมันกับทางคู่
เอาก็เขาบอกเขาทั้งพูน
เอาไปยังทางนี้ง่ายๆกับ
แล้ว
มันก็เข้าได้เบิดล่ะ
ที่ยากไปยังไก่สิ
ขี้ค้านยังอ้อม
คู่กันแล้วพวกเราเที่ยวไปอาบน้ำบ้านพ่อ
พ่อใส่กับอาพันละ
นี่อยู่ลานบ้านหลังนั้น
แม่น
พร้อมได้เอาบางนั้น
บ้านพ่อพ่อใส่กับอาพันละ
โอ้ยพี่เหลาอย่าหดดูเปียกลายหนูหนาว
โอ้ย
นึกว่ามันไปนะไม่จัง
บอบ่ไปบอมันล้ามือนี่มันจะเฮ็ดแขว
พูดเลยล่ะ
ปักจังได้รถจักเดือนบ่รู้จักเดือนจนแขวมันโผล่แล้วมันเสียบเนียหลังมัน
มีบ่มุมตัดเขาบ่ขาด
เว้ย
แล้ว
จักว่าเป็นยา
แล้วอะไรขาไปเฮ็ดให้มันแล้ว
ทางเดิน
มันอันเสียบอันเหงือกมันแล้วแหมมันจะร้ายแหมนี่ล่ะเฮ็ดแขวมันยางสีเด้อบ่ได้ว่าอยากงามอย่างเดียวเด้อสิบอกให้ตอนนี้ปวดขี้อย่างแฮงเลยพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งรถคุ้มมันไม่จะควยข่อยละนั่นขาวๆนั่นจากภาคอยู่นั่น
อีหลีนี่
เพิ่นยอมรับแล้วสารภาพแล้ว
เดี๋ยวเต
แม่ปุกเหยียบขี่ไผมือขึ้น
มันเกิดขึ้นได้หมดทุกคนแล้วแหละ
พุ่นน่ะพี่น้องขาวๆพุ่นน่ะกระดาษทิชชู่น่ะเห็นบ่
มันเกิดขึ้นได้เบิดทุกคนอีหลี เรื่องเมานี่นะมันปวดแห้งเนาะ มันอดได้ตีมันต้องเว้นแต่กรรม
ยามมื้อคืนนี่แนวบ่เห็นดอกยามแจ้งมาจักเห็น
เจ็ดหนาไปมา
พี่เปาคืนค่ะ
นั่นเด้ห้องน้ำมันนั่น
เอา กระดาษเส้นหนา อย่าว่าเถอะมันก็แกงขึ้นกู
แกขึ้น
อืม
เห็นมาได้แล้วก็แก้ขึ้น
แรงนะ เอาเงินกูมาเฮ็ดเราก็แกขึ้นกู เออ สรุปว่าได้ว่าเอาแกคืนให้เขาใหญ่
แนวแกะจากอยู่ไส
เอาแขวแกเอา
ยืมแขวพี่เปาได้ปะคะ
เอาเพื่อจอด
อะไร จอดท่าเพื่อนไปน้ำ
น้องไปน้องผู้ใหญ่ไปเลย
พี่เอฟป่ะ
ซีแมน
ไปน้ำหัดบิดเนี่ย
ซีแมนไปเบิดเฮียนนั่นล่ะ
เอาออกแต่เช้า
แต่งรูปให้เอื้อยแน่นอน
เอาน้อง เดี๋ยวเสร็จน้องน้องเร็วๆ
น้ำมาเลย แต่พี่
เสร็จหน้ากูฉ่ำแห้งกูไม่อยากล้างแต่นี่กูอยากให้จงไปทำมาแรงคุณ อืม เอาความจริงบ่
เนาะ
อยากไปแต่งแต่งแบบมือแรงเลยเด้
บอจากแบบเฮ็ดเป็นกรอบนะแล้วก็สูบลงเลยจังซี่
เนาะ
เนาะ
แบบมันจะบ่ได้
เนาะมันแต่งซุ
สกรีน
แต่ง
มือหลาย
ไว้เลยเนาะสกรีนไว้เลยไหม
เออ
เอาถ้าน่ะคือได้กินข้าวก่อนหมู่แต่เช้าแท้
กินตัวบ่ได้กินแต่มื้อวานนี่แหม
เต้ ไปสั่งหยังอยู่พี่คือบ่กิน
นี่แหละนอน
กูชวนมากินข้าวแล้วก็บ่มาอั่นปลาแดกบองจ้ำแจ่วหั่นแซ่บว่าซั่น
อืมลืมลืมว่าจะมากินข้าวปุ้น
ไม่ลืมหรอก
สาย สายใยม่าน กินบ้ามบ้ามบ้ามอยู่ว่าซั่นแซ่บหลาย
ข้าวปุ้นอยู่ไส
ส่วนข้าวปุ้นถ้วยบักใหญ่
ฮะ
ข้าวปุ้นมาแต่ไส
ข้าวปุ้นแมวฟิล์มเฮ็ดมาให้แมวกึมน้อยๆดอกบ่หลาย
เพิ่นเอามาน้อยหนึ่ง
มาในหนึ่งสาม
จำแก้วเหมือนจำแก้ว
ติว แต่ก็บ่มีไผกิน
หนึ่งปลาลวกพักจำแก้ว
แต่ว่าแจ่วแซ่บแรง
บ่แซ่บได้อีแคทมันกินจนหน้าบวมมาแล้วนั่น
เราบ้านกันอยู่ใต้จ้ะ
เอา
ขอบคุณคุณแม่น้ำน้ำอะไรนี่
แม่น้ำเกาหลีนะคะ
น้ำเกาหลี
สิเบิดแล้วนะ
แทนนะคะ
ตู้ตุนซื้อจำง่ายงามแฮง
เกาหลีเกาใจ
ขอบคุณนะคะ ถ่ายรูป
เอ้า
เบิดแล้วก็หาซื้อ
ถ่ายรูปไว้เดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวสิลงให้เบิ่ง
ลูกกูอีกผู้หนึ่งไปใส่ว่าน้องเด่นกูเด
นอนเลย คลิปนี้
จักเด้อ
นอนบ่ได้
ขอฝากไปที่นี่ก่อน
โทรไหม
กินนมซะก่อน
นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องต่อด้วยนะคะ น้องข้าวไก่มาเก็บหนา
มึงจะเห็นรถกูตกคูเด้อเราซ้อมมันก่อนพี่น้อง มึงมันจะเห็นรถข่อยตกคูโอ้ยตกซะเนาะโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยตกคู กูเสียว ไปไป พี่น้องข่อยเอารถมาเดี๋ยวแต่ข่อยบ่ไปน้องรถข่อยไปไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
เอาอย่างคือจอด
เป็นหยังคือสิอยากให้ไปคักสันบอ
เออ ไปเร็วๆ อย่าฝ่า
ว่าไป
สิลงมาหยังหัน
ว่าไปแล้ว
ลงมาหยัง
มาเอาของ
โอ้ย กูลุ้นๆว่ามันสิตกคูบ่ว่าหันเด้
มาเอาของเอาเนื้ออาบน้ำ
อยู่บ้านมามีติบันแพงหัน
บ่เนี่ยหลังมิจิ
โอ้ย นี่มันยากอิหยังนั่นทานบ่นั่น
กลับบันแพงบอก
ฮะ กลับบ้านแพงบ้านถือว่ากลับเพราะว่ากลับบ้านแพง
ผู้ใดกลับบ้านแพง
ฮะ
มันถือบ่กลับมันถือบ่กลับมันถือ
ใครกลับบ้านแพง
เที่ยวหยัง
คือสิมาบ่นี่มื้อแลงอ่ะ
บ่เลยมาก
เอา ลาจากมือ
มื้อหนึ่ง
มือเดียว
เอามือเขาเล่นใส่
พอซุนี่สิไปเฮ็ดแขว
โอ้ทากันโท
บ่นี่นี่ก็บ่ได้เฮ็ดคือกันก็สิได้อาศัยว่าไปเฮ็ดพร้อมกันพอดี อีจังมันแขวมันอันอันนั้นแม่นลัวเล็ก
อ๋ออันนั้นเฮ็ดอยู่คลินิก
เด็กจำ
สารคามแต่
เด็กไม่จำเนื้อ
ใช่ ไอ้เอมันก็อันนั้นเล็กมันเสียบเนี่ยเหรอแม่เสียบเหงือกแล้วฉันก็เลยว่าเออไปเฮ็ดให้มันเรียบร้อย
เราเจอรถมาบอก
เอื้อยเอื้อยเอื้อย
กุญแจรถอยู่น้ำตอแม่นบอก
ค่อยสิไป อ๋อสิไอ้ฝาก เอฟเอามาบอกเออเอาฝากไม่ได้ละ
ออกไปออกไปว่า
ปัดสาวทางไหนเนาะเสียสมคือเห็นมาตะไกลพูนแม่เสื้อส้มนี่เด่นกว่าเพื่อนเลยนะเสื้อส้มเด่นกว่าเพื่อนเลยใช่ไม่คุ้นชินเลยสาวเสื้อดำอะไรนะบ้านฮักอะไรนะบ้านฮักอะไรนะบ้านฮักอะไรนะ A to B
หยังอ่ะ
ไม่ใช่ B to B เหรอ
น้ำหยัง
ไม่ใช่ B to B
ไผเสียน้ำมา
เป็น A to B ไม่ accent ไม่ได้
A to B
กล้าให้เราไหมนะ
A to B
หาบึงบ๊ายบายให้ดีกันน้องเตอร์เจอ
สิไปใส่
เจอกันปิดวงค่ะมันไม่แม่บ๊ายบายเจอกันปิดวงกันถือว่าที่แบบอุ้ยพี่เอจะไปในบอกค่ะเพราะนั้นแบบคำเดียว
A to เลยนะ
ฮะ
A to B
พี่เอฟสิไป ใส่เอา
A to Beach
หยา A to B
กลับบ้านไปทำฟันแป๊บนึงลูก
ฝากไปเฮ็ดแน่เนี่ย
ไปฝาออกบ่
เฮ็ดแถวปลอมบ่
ฝาออก
แล้วยายไปยื้อไปเห็นแล้ว
ผิดเป้า
วางได้
ไปจังใดเนี่ย
หนึ่งแคทหนึ่งสองเอาเอาหนึ่งสองสาม
ไม่ได้อะไรเลยว่างั้น
โอเค
ไปจังใดเนี่ย
ฮะ
ไปแล้ว
อะไรอะไรแม่อะไร
น่ะ ซ้ายขี้ดินเกี่ยงนั่น
อะไรแม่อะไรแม่แม่หนูเห็นผลงานหนูไหมตอนเช้าศิลปะ
ไม่ได้เอาท่านเอาน้ำขึ้นสิ
ตอนเช้า สีขาวทางด้านนู้นขาวขาวหนูเห็นไหม
น้ำไหนบ้าง
ขาวขาวทางนู้นนู่นนู่นนู่น
ได้อะไรอยู่นะ
นะ
พอกระดาษทิชชู่ป่ะ
เออ
อย่าว่านำบ่ได้เด้อ
หาอย่างมาเช็ดออกเนื้อ
อย่าว่าเถอะเอาบ้านอ๋อกลางวันพักกันนอนอยู่นี่เห็นป่ะนี่โอ้ยตายโอ้ย
โอ๊ยปวดตามรถ
ตาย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 
มานะไม่เบิ่งดูไม่มันบุ่มวะน่ะ
ไม่เป็นยังมันโอ้เดี๋ยวมาสอบเป็นคนใหม่ดิ
เจ้าของเขาเขาใส่แล้วแล้วเขากระซับลงพื้นเขา
ฮะ
คนเอา
คันเอาเอียเกาะ
ท่านเอา
ถ้าเอา
ไปตะหอนให้
คันคันเอาไปตะฮ้อนแท้
ไปตะหอนให้
มานอนมานอนนี่เด้อมันเอา
บ่มีไผเขาเป็นบ่สิเขาก่อน
เขาก่อนไปเลยจ้ะแม่แม่สิฟ้าวฟ้าวฟ้าวค่ะแม่
หายไปซะเร็ว
ใส่เอาเอาแล้วพี่น้อง
มาเก่าเนี่ย
หนึ่งสองสามฮึบเร็วเร็ว
อึ๊บอึ๊บ
เปิดน้ำใส่อ่าง
ได้ ได้
เอาไปกับอีจัง
เปิดน้ำใส่อ่างอาบน้ำอยู่ใจเย็นๆ
เฮ็ดเขียว
ต่อเด้อต่อเด้อ
ต่อเลย
เดี๋ยวเปิดน้ำใส่อ่างอยู่อ่างอาบน้ำแบบนอนแช่ได้เลย
อีบีค่าค่าเมื่อวานยังไม่ได้เลย
เอาอีเอฟมันกิน
นั่น
แล้วมึงเอาของแม่ปีไปกินเฉยเลย
ถ้าไป
เอาของแม่ปี
ของเขาใจไป
แม่แม่แม่ปี
เขาค่าค่าเขาอยู่ใส่นี่เขาบ่เกี่ยว
ข้าวถุงหนึ่งกับแหนมใครคือคนกินวะ
เฮาบ่เกี่ยวเฮาบ่เกี่ยว
อาบน้ำกันแล้วพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวไปส่งโหลดผมก็ได้
กินเลย
คิดฉันหยำจนแบบปวด
เจ็ดนาทีก่อน
พี่บอก
กราม
เก้านาที
เพราะว่ามันมีผู้ใหญ่มันจ่ายอยู่เป็นแต่แม่ปีจ่ายค่ากาแฟมาแก้วหนึ่งกินกินอยู่
ไปพี่น้อง โอ้ย
มาจางสิรัดคิวก่อนจ้ะ
ก็หากเสร็จไหมเขาดอก
เอาถือนะ เบานะ
ฮะ
บรรยากาศยามเช้า
บ่เคอรี่มันคนละบริษัทเคอรี่มันบ่แม่น
แม่ปียพรมาแล้ว
เห็นไหมไหม
ฮะ
แม่ปี
ใช่ เออต้องเสียงยางมาหอยกับอีกโดนอยู่ดอก
หืม
ปิดคลิปแล้ว
ครับพี่น้องครับคลิปนี้เอาไว้สำหรับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ผู้ใด
subscribe ช่องอั่งเปาลำเพลิน Official แล้วก็ฟิล์มนาราทิพย์ลำเพลิน Official นะครับผมไปพี่น้องบ๊ายบาย
จะหันมาทางนี้
มาเร็วบ่
เอามา
อืม ฉี่ชาติ
จะหันมาทางนี้
ที่จะจับตากาศนะครับท่านผู้ชมครับ